ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผม Chaichoad นะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม LINE เกมเศรษฐีกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เรา หาการ์ดนี้จนมาได้แล้วนะครับผมไปหามาได้แล้ว เราลองมาอัปเกรดเลยครับ มีการ์ดอยู่เยอะนะ เยอะอยู่ โอ้โห ทีเดียวแม่ง 72 ใบทีเดียวแม่งจะเต็มได้เลยนะครับเนี่ย รู้สึกว่ามันช่วยในการอัปเกรดด้วยนะครับอีเวนต์อันนี้ อัปเกรดไปเลย ตังก็เยอะแยะ ไม่รู้จะไปทำอะไรหมด 25 นะครับ ตามสูตร ผมว่าจะเอา S บวกไปบวกด้วยเนี่ย ดีไหมวะ บวกไปเลยนะครับผม การไหนที่ซ้ำเนี่ย ใบนี้ นี่ก็ไม่ไอตัวนี้ก็ไม่น่าจะใช้นะครับ เรน่านี่ อีกตัวหนึ่ง กวนอูแล้วกันครับ บวกเบย โอเคเต็ม ใส่อัญมณีกันครับท่านี้ อันแรกใส่ไปเลย คุมเต๋า สี่เหลี่ยมต้องเป็นอัญมณีพิเศษนะครับ อันไหนดีวะ อันนี้แล้วกันครับ อยากได้ที่มันบวกคุมเต๋าเพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็น่าจะดีนะ งั้นก็บวกบินด่วนน่ะจะดีมาก แต่ผมไม่มีเด็เสียดาย อันนี้เอาเป็นอันนี้แล้วกันครับ สำหรับการซื้อต่อ เดี๋ยวถ้าเกิดหาได้เพิ่มเราคอยเอามาใส่ครับ ใส่ไปก่อนแล้วกัน โอเค อ๋อ เครื่องรางที่เราจะต้องใส่ครับ อันนี้อันแรกผมไปคิดมาแล้ว เอาจะถอนนี้ออกทำไมวะ อันนี้ แล้วก็โทรโข่งนะครับ สายเดียวกับ G Hero ที่ผมใช้นะครับ เหมือนกันเลย คุมเต่าไม่ต้องใส่เพราะว่ามันมีตัวคุมเต่าแล้วก็บินด่วนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค ไปรอกันเลย ตื่นเต้น เอาเล่นลีกแล้วกันครับ ลุยกันเลย วันนี้ผมยังไม่ได้เล่นลีกนะครับเลยมาเล่นเลย กว่าจะได้ไปโถ เอาละ โอเคมาลุยกันเลย โอ้โหการ์ดเอสเองเหรอ เจอแต่คนกากแล้วครับ นี่ดูรวมกันก็94อ่ะ คุมลูกเต๋า94อ่ะแต่ stat โคตรสูงเลยนะครับ ในช่วงอีเวนต์ด้วยหรือเปล่ามันเลยบวกเพิ่มนะครับ มาถึงตีเลยเหรอ ใจถึงไปเปล่า โอ้โห เอางี้เหรอจะไฟเหรอจัดได้ เจอได้เจอได้ โอ้โหมันเบิ้ลบ่อยจังวะ โอ้แต่มันได้นี้มาด้วยอ่ะ สุดยอดประเชิญไม่คาดฝัน ทำไมผมไม่ได้เสียดาย ถ้าได้มาจะแจ่มบ้าวมาก มัน 90% เลยนะ อ้าวไม่ออก อะไรวะ ประเดิมมาก็บวกไปอีก 2% ยิงแล้วอะไรวะจะแพ้วเนี่ย เจอยิงเอายิงเอาเลยเว้ย อะไรวะทำไมมันเบิ้ลบ่อยอย่างนี้ กูเซ็ง ดูสิอ๋อ อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย มึงจะหนักไปละ เห็นอย่างนี้หัวร้อนนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แม่งถ้าจะชนะสามมันรวดเนี่ยกูโหงงเลยเนี่ย ไม่ออกนะครับ แต่เบิ้ลออก กว่าจะออกได้ มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นเรื่อยๆไงมันเลย โอเคอยู่ ไม่ออกนะครับ แต่ก็ยังลงได้นะครับ เอาเกียรแล้วกัน แต่มันเป็นการ์ดเอสนะครับ สร้าง3หลังไปก็เท่านั้น ไม่มีประโยชน์ โอเค ออกนะครับ บินด่วนจะออกไหมดูสิ ยังนะครับ ยังไม่ออก บินด่วนไม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ บินด่วนก็ 33% เท่าเดิมตลอด แต่มันเป็น skill ทีมไง มันเลยโหด เอาตรงนี้แล้วกันครับ โอเค อะไรวะ เอ้ย เดี๋ยว มีเสียงเกาหลีมาด้วย อะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินเสียงเกาหลีนะ บั๊กหรือเปล่าวะ น่าจะเป็นบั๊กนะครับ โอ้โห เดี๋ยวทำไมมัน double 12บ่อยจังวะ งงนั่นน่ะ งงนั่นน่ะ โอเค ออกนะครับ ก็ด้วยความที่มันเป็น 50% ไง มันก็เลยเยอะอยู่ 9 หรือ 8 ก็ได้ อะไรก็ได้ โอเค 9 ก็ได้ โอเคอยู่ ยิงครับ ยิง บึ้ม 800 โอเค damage แรงอยู่ เอาแล้วไง มันเริ่มยิงเราละ โอเค ออกนะครับ 50% แจ่มว้าวจริงๆ ตัวนี้โหดมากนะครับ แนะนำให้ ถ้าใครมีคิตตันก็เอานะครับ มันก็เก่งอยู่นะครับตัวนี้ นั่นไง ได้ยินไหม เสียงเกาหลีนะครับ บั๊กหรือเปล่า เขายังไม่แก้นะ เรายังไม่ได้ใช้คู่ขี้เลยครับตั้งแต่มานี่ ใช้มั่งดีกว่านะครับ คือถ้าเกิดใช้แล้วมันก็โหดมากนะตัวเนี้ย ทั้งหมดโจมตีครับ 12 คมเต๋าออก ชนะครับ แต่ยังไม่ได้เห็นบินด่วนกันเลยนะ ตอนนี้เรา ครั้งนี้เราเจอศัตรูที่ไม่โหดมากด้วยมันเลยชนะง่ายหน่อย อีกสักตาครับ ทดสอบอีกสักตา ลุยเบย เล่นลีกนี้ก็ได้คิดตันนะครับ ได้ทีละ20นะชนะถ้าแพ้ได้แค่10แต่ถ้าแพ้แล้วไม่สามารถเล่นต่อได้ <laughs> แม่งแจกน้อยอยู่นะ ทีละ20 20เนี่ย โอเคเจอคน เจ๋งใช้ได้อยู่ครับ เท่าที่ดูการ์ดนะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่มีคุมเต่าซะด้วย มาถึงก็ออกเลยนะครับ 50% อัปเกรดดีกว่า ยังไม่ออกนะครับ ยิง เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับได้ทอยถ้าได้ทอยบ่อยกว่า เป็นเทคนิค เอาจะเอา4ได้8ไม่เป็นไร บึ้ม600ทำได้เมจได้เยอะนะครับ1,000 กว่าเลยตาแรก ตั้งแต่ตาแรก ไอเทมเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่มีคุมเต่าด้วยแล้วก็จะค่อนข้างทอยมั่วนะครับ มันค่อนข้างจำเป็นเลยนะคุมเต่านี่ หยิดเค โอ้โหได้ double 12มันยากมากนะผมว่า แต่มันได้เฉยเลย เห็นไหม มันจะเอาบินครับแต่ไม่ได้บิน ไม่ออกนะครับโอ้โห <laughs> เย็ดเค ไม่ได้ จะเอา10แม่งได้12เฉยเลย นั่นไง เสียงเกาหลีอีกแล้วนะเมื่อกี้ได้ยิน มันอาจจะมีบั๊กบางอย่างนะครับเพราะว่าเพิ่งอัปเดตวันนี้เอง ตอนแรกตอนเช้าลืมไปเลยว่ามันอัปเดตวันนี้ครับ ออกนะครับ double ด้วย แจ่มมาก combo สุดโหด นั่นไงเกาหลีอีกแล้วเสียง <laughs> เกาหลีนะครับ นี่ที่เราชนะด้วยเอฟเฟกต์ตัวละครครับอ้าว <laughs> ตายตั้งแต่ตาสอง อะไรวะ เราต้องรีบยิงมาแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่จะไม่เห็นบินด่วนเลยนี่หว่า เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ คูคีก็ยังไม่ได้ใช้เลยใช้ซะหน่อย โอเค แสดงผล อ้าว ไม่ออก ปะโถ ทำลายไปเถอะ ยึดครับ ยึด ไม่ออกนะ ไม่บินเฉยเลย บินด่วนยังไม่ค่อยออกนะครับ รู้สึกว่าเอาตัวนี้มาแทน G Hero ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างแจ่มว้าวจริงๆ อ้าว เอาไว้ double 10นึกว่าจะได้ 11 ไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็บวกอีก 2% ครับ มันก็ดีอยู่นะ ผมว่า ขึ้นทีละ 2% นะ เดี๋ยวลอง double 2ดูมันจะเป็นไง ว่ามันจะออกไหม ออกนะครับ โอเค เรายังไม่อยากชนะตอนนี้ ออกอีกแล้วนะครับ ออกรัวๆเลย ดีมากครับตัวนี้ ชอบอ่ะ โดนใจเลย เอาไม่ออก ใส่ double ครับ บินด่วนออก โอเค ออกนะครับ 33% นะ เยอะมากนะครับ โจมตีเลย 12 นี่หว่า อื้อหือ <laughs> ได้6 เจ้า12ได้6ปะโถ ถล่ม ถล่ม เกือบตาย บอกเลยเขาแย่แล้วครับ แย่มากด้วยตอนนี้ <laughs> สร้างสามหลังแล้วไปจุดสตาร์ทแม่งไม่ออกเลยเนี่ย สู้ดาร์คเคนเนนไม่ได้นะครับ ดาร์คเคนเนนออกโหดกว่า อ้าว เจ้า12ได้7โอเค บิน ดูซิบินด่วนจะออกอีกไหม ออกนะครับ เราไม่เอา triple เราอยากชนะด้วยยิงครับ เรื่องมากนิดหน่อย ทั้งหมดโจมตี ทางไงก็ชนะ โชว์2ให้เขาดู อ้าว ไม่ออก <laughs> ชนะครับ บึ้ม เรียบร้อย ระเบิดเป็นผุยผง ตัวใหม่โหดครับ รับประกันความโหดเหี้ยม ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปเอา แอเรียสก็ได้นะครับ ก็โหดเหมือนกัน แต่มันค่อนข้าง combo กันนะ2ตัวนี้ เพราะว่า skill บินด่วนของคอนสแตนตินนี่มันบิน มันเป็น skill ทีมนะครับ งั้นก็จะเอาเครื่องรางนี้ก็ได้นะ ดีเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ทดสอบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ